เรื่องย่อละคร คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ กาลเวลานำพาให้เธอและเขาข้ามภพมาพบเจอ โชคชะตาเล่นตลกหรือปาฏิหาริย์โชคชะตานำพานิทรา นางเอกสาวดาวรุ่งสุดฮอต ต้องจับพลัดจับผลูย้อนอดีตมาเป็นบุญตา นางคณิกาน้องใหม่แห่งโรงแม่แฟง ผู้มีใบหน้าเหมือนเธอราวกับคนเดียวกันยังไม่พอ ยังพาย้อนมาอยู่ในตอนที่บุญตากำลังกระโดดน้ำฆ่าตัวตายอีก โชคดีที่หลวงทุกขราช หรือฉาย ขุนนางหนุ่มแห่งกรมพระนครบาลช่วยชีวิตนิทราไว้ได้ ก่อนนิทราจะหมดสติไปนิทราฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในโรงแม่แฟง เข้าใจว่ายังอยู่ในกองถ่ายละคร เลยยอมให้ลำเจียด ช่อ นวล และพุทธซ้อน นางคณิกาในโรงแม่แฟงช่วยแต่งตัวให้ เพื่อเปิดประมูลตัวตามคำสั่งของแฟงโดยไม่ขัดขืน คืนนั้นกะปิตันเจมประมูลตัวนิทราได้ นิทราถูกบังคับให้ขึ้นห้องกับกะปิตันเจม แต่พอถูกใช้กำลังข่มเหง ตบจริงจูบจริงก็เริ่มเอะใจ หรือนี่ไม่ใช่การถ่ายละครโชคดีที่ฉายปลอมตัวมาสืบราชการลับอยู่ห้องข้างๆ ได้ยินเสียงเอะอะโครมครามก็โผล่เข้ามาขวางเจมไว้ได้ นิทราเลยวิ่งหนีเตลิดออกไป เห็นผู้คนแต่งตัวชุดโบราณ และบรรยากาศย่านตรอกเต้าสำเพ็งที่จุดโคมเขียวโคมแดงสว่างไสวไปทั้งย่าน นิทราก็ตกตะลึง ก่อนจะเป็นลมหมดสติไปในอ้อมแขนของฉายที่ตามมาด้วยความเป็นห่วง ฉายพานิทราไปค้างที่เรือนเล็กนิทราฟื้นขึ้นมาเจอหน้าฉาย ได้รู้ความจริงว่าชายหนุ่มที่ช่วยเธอไม่ใช่พระเอกใหม่ของช่องอย่างที่เข้าใจ และเธอไม่ได้อยู่ในกองถ่าย แต่ย้อนมาอยู่ในปีจุลศักราช 1187 ต้นรัชกาลที่ 3 ช่วงเวลาที่สยามกำลังจะทำสนธิสัญญาเบอร์นี่กับอังกฤษ เป็นยุคที่การค้าคึกคัก ชาวต่างชาติเดินกันขวักไขว่ น้ำตาลมีค่าดั่งทองคำ และโรงคณิกาเฟื่องฟู นิทราถูกมิ่ง ผู้คุมโรงคณิกาลากตัวกลับโรงแม่แฟงฉายจะขอไถ่ตัวนิทราแต่แฟงก่งราคาขึ้นเป็นเท่าตัวฉายโดนหยามเกียรติก็ไม่พอใจ แต่ถึงจะยอมถอยกลับไป แต่ในใจยังคิดหาทางไถ่ตัวนิทราอยู่ทุกลมหายใจ เพราะรู้สึกผิดที่เคยจับกุมนางบัวมารดาของบุญตา ข้อหาค้าน้ำตาลให้พวกวิลาศเป็นเหตุให้นางบัวเสียชีวิตความสัมพันธ์ของฉายอกับบุญตาต้องขาดสะบั้น และบุญตาต้องมาตกระกำลำบากอยู่ในโรงแม่แฟง แม้จะยังรักบุญตาอยู่เต็มหัวใจ แต่ฉายก็ทำได้เพียงคอยตามช่วยเหลือบุญตาด้วยความห่วงใยอยู่เสมอ แฟงสั่งล่ามนิทราและให้อดข้าวอดน้ำจนกว่าจะสำนึก นิทราพยายามหนีไปกระโดดน้ำคลองเพื่อข้ามกลับไปปัจจุบันเหมือนตอนที่ข้ามมา แต่ก็ข้ามกลับไปไม่ได้ แถมยังโดนแฟงขู่อย่างโหดเหี้ยม จึงจำต้องก้มหน้ารับบทเป็นนางคณิกาต่อไป จนกระทั่งกะปิตันจรสัน ซึ่งเคยซื้อขายน้ำตาลกับมารดาของบุญตาถูกใจนิทรา มาขอไถ่ตัวและจ่ายค่ามัดจำนิทราเอาไว้ก่อนไปสิงคโปร์ นิทราโล่งอกที่รอดพ้นจากการเป็นนางคณิกา กลายไปเป็นลูกมือป้าเมียนในโรงครัวแทนนิทราทั้งต้องหาทางกลับบ้าน พยายามปรับตัว งัดเอาความรู้รอบตัว ความสามารถพิเศษที่ทั้งสำเพ็งต้องเลื่องลือ ใช้เล่ห์เหลี่ยมและมารยาของอาชีพนักแสดงมาทำมาหากินและเอาตัวรอด ช่วยเหลือผู้คนรอบตัวและเพื่อนๆในโรงคณิกา แม้กระทั่งแม่เล้าสุดโหดอย่างแม่แฟง ก็หันมายอมรับในตัวนิทรา ก่อเกิดความผูกพันรอยยิ้มและมิตรภาพอันแน่นแฟ้นที่ยากจะลืมเรื่องงานเรื่องเพื่อนก็ปังไม่ไหวเรื่องหัวใจก็ไม่แผ่วเมื่อฉายคอยแวะเวียนมาทำให้ใจสั่นหวั่นไหวไม่พักความรักก็เริ่มก่อตัวดอกแก้วคู่หมายของฉายรู้ว่าฉายมาติดพันนิทราก็ไม่พอใจพิกุลมารดาของดอกแก้วพยายามเร่งให้ทัพทีมารดาของฉายหาทางรวบรัดให้ทั้งคู่ได้ลงเอยกันแม้ทัพทีมจะพยายามจัดฉากบุพเพสันนิวาสอย่างไรฉายก็ไม่มีท่าทีสนใจดอกแก้วไปมากกว่าน้องสาวแถมฉายยังคอยให้หลวงวาสุเทพหรือเผือกลูกพี่ลูกน้องผู้เป็นเพื่อนสนิทคอยช่วยเป็นไม้กันหมาให้เผือกกับดอกแก้วจึงเป็นคู่กัดกันทุกครั้งที่เจอหน้าเจ้าสัวทองเจอนิทราที่ตลาดและหมายมั่นปั้นมือจะหาทางไถ่ตัวนิทรากลับมาเป็นเมียให้ได้เกสรเมียเอกเจ้าสัวทองรู้ว่าเจ้าสัวทองยังไม่ลืมบุญตาก็ไม่พอใจเร่งให้ทิศลูกน้องเก่าของเจ้าสัวทองหาทางลงมือฆ่าปิดปากนิทราให้ได้หลังจากเคยพลาดมาแล้วนิทราต้องตกอยู่ในอันตรายต้องเอาตัวรอดจากคนร้ายที่หมายเอาชีวิตบุญตาไม่พอยังต้องแท็กทีมช่วยฉายไขคดีฆาตกรรมต่อเนื่องนางคณิกาและคดีฆาตกรรมสรั่งที่มีเจ้าสัวทองเป็นผู้ปลุกปั่นอยู่เบื้องหลังโดยมีการเจรจาสนธิสัญญาเบอร์นี้เป็นเดิมพันอีกด้วยชีวิตใหม่ครั้งนี้ไม่ง่ายเลยจ้ะพี่จ๋าบทสรุปชีวิตนิทราจะไปสุดที่ตรงไหนความสุขเศร้าเหงาซึ้งฮาสถานสำเพ็งกับเรื่องราวของหญิงสาวผู้ยอมจำนนต่อโชคชะตาแต่ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามชมออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีเวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 เริ่มตอนแรกวันพุธที่ 22 มกราคม 2568